สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ แล้วก็ คอยสนับสนุนช่องเนาะคอย support ช่องนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ครับเราก็มาตามแนวทางกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ วันที่ 15เนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลก่อนนะครับ ครับส่วนท่านใดที่ ถามเข้ามาเนาะนะครับถามเข้ามา ก็ อยากทราบสนับสนุนช่องนะครับ support ช่อง หรือว่าท่านอยากแบ่งปันน้ำใจนะครับ ท่านก็ไม่ต้องเอาเลขที่บัญชีหรอกครับท่านไปซื้อคำว่าขอบคุณนะครับ ผมก็ได้รับเหมือนกันนะครับ มันจะมีรูปหัวใจนะครับ อยู่ใต้ช่องนะครับรูปหัวใจแล้วก็จะมี ตัว S เนาะตัว S อยู่แล้วมาเขียนคำว่าซื้อ นะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปตรงนั้นได้นะครับ ถ้าท่านต้องการ support ช่องหรือสนับสนุนช่องหรือว่าแบ่งปันน้ำใจนะครับเข้าไปตรงนั้นได้เนาะนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับวันที่ 14 ผลออก 12899นะครับผลออก 12899ครับอันนี้ก็ เข้าแค่ ตัวประกบเนาะนะครับไปเน้นที่55ไม่มาแต่ถ้าว่าผมเน้นที่เลข6เนาะ6ก็ระวัง9มาตัวแทนเขานะครับ แต่ว่าแนวทางที่ผมวางให้ก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับเข้าแค่ตัวประกบนะครับ ไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 47946 ออก 47946 เน้นให้9ระวัง6นะครับมาทั้ง2ตัวเลยทั้ง9ทั้ง6เลยถ้าว่าใครเล่น9ระวัง6นะครับ ส่วนตัวประกบเข้านะครับเข้าที่เลข7เน้นให้ที่96นะครับมา79เนาะมาชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าตัวเจาะเข้าเนาะวันนี้นะครับ เสียดายผมถ้าใครจับไล่3ตัวมันก็จะได้ท่านได้3ตัวเลยนะครับหลัก4ถูกหลัก9ถูกผิดแค่เลข6ตัวเดียวนะครับมันเข้าเลข7มันไม่เข้า96เนาะ มันเข้า97 79นะครับ กับต่อที่ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก 6 2 7 7 5นะครับ6 2 7 7 5นะครับก็ถือว่าเข้าที่เลข2ตัวประกบเข้าที่เลข7นะครับตัวเจาะไปเน้นในที่2 1ไม่มาเนาะมาชุดนี้นะครับ มา2 7ถือว่าเข้านะครับ3ตัวก็ถ้าใครจับไล่6 2 0 6 2 1 6 2 7มันจะเข้า6 2 7ออกไปเน้นให้ผิดตัวถ้าว่าเน้นถูกตัววันนี้ได้3ตัวเลยเนาะนะครับ แล้วก็เข้า2แนวทางเนาะเข้าไปหลุดทีวีนะครับหลุดทีวี ก็เข้าทั้ง HD แล้วก็ลาวสตาร์เลยตัวเจาะนะครับก็มี9779แล้วก็2772นะครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกรอบเนาะนะครับใครที่อยากแบ่งปันน้ำใจ support ช่องหรือว่าสนับสนุนช่องนะครับให้ท่านไปที่ตรงนี้นะครับใต้คลิปมันจะมีนะครับ คำว่า ซื้อขอบคุณเนาะนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับท่านลองดูนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่15วันที่15เดือน11นะครับ2568ลาวทีวี ลาว HD ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์นะครับก็3แนวทางเหมือนเดิมเนาะก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่า ตัวเจาะจะเข้าไหมวันนี้ ว่าเด่นวิ่งลูดเข้านะมาดูกันนะครับ ลาวทีวีวันนี้เล็กเด่นนะครับ ผมให้ที่0กับ1นะครับส่วนตัวประกบ3 8 9นะครับ3 8 9เน้นในที่เลข0นะครับก็จะเป็น03 08 09ครับ03 08 09นะครับส่วน3ตัว ผมจับให้2ชุดนะครับ703 803 ตัวที่เน้นให้ก็คือ03ส่วน3ตัวตัวนี้เลยนะครับส่วน703เป็นตัวรองนะครับ ตัวประกบ389เน้นในที่เลข0ลาวทีวีนะครับ กับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ เลขเด่น ได้เลข7กับเลข4ตัวประกบนะครับ253เน้นในที่ เลข4นะครับใครชอบเลข7จับที่เลข7เนาะ มันออก79นะครับมันจะ มาซ้ำอีกรอบไหม เลข7แต่วันนี้ผมเลือกให้ที่เลข4นะครับเป็น42มันจะ ถ้ามันเข้า7มันจะเข้า72มันจะออกตัวเก่าครับ45แล้วก็43ส่วน3ตัว ผมจับไปที่9 4 7แล้ว9 4 2นะครับจะ42ระวังด้วยเนาะนะครับแต่ตัวที่เน้นให้ ตัวรองก็จะเป็น42นะครับจับไปที่42แล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ42ก็จับที่72นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้เนาะ42 72ตัวเก่านะครับ มันไม่ใช่ตัวเก่าเนาะ72 79นะครับ79ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับเด็กเด่น ผมให้ที่เลข0กับเลข1 ประกบนะครับ892ก็ยังเน้นในที่เลข0นะครับ เป็น08 09 02 3ตัวผมจับให้ที่109แล้วก็209ก็ในหน้าที่209นะครับชอบเลข1ก็จับที่1เนาะ อันนี้จับที่เน้นให้ที่09นะครับ ครับก็ตามนี้ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 15 เดือน 11 2568 นะครับโชคดีทุกท่านหยิบจับตัวนี้ไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ